Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ามไอเฮียนะฮะกับผมล่ามนะฮะก็อยู่กับเบสเลยนะครับวันนี้จะมีความมันขนาดไหนกันบ้างรับชมเลยนะครับเบสอยากพูดเลยไหม
เออเออก็ไม่สิก็ไม่สินะ
ขัดใจกับ part ที่แล้วจังเลยพูดมากคำนี้คำนี้ไปลึกไหน่
ไม เออ
เชิญรับชมเลยนะก็กลับมานะฮะกับผมล่ามในเกมนะฮะกับผมเบสนะฮะตอนนี้อยู่ในโหมดคอนเทนเนอร์นะครับ โหมดมัดเชือกนะฮะซึ่ง part ที่แล้วครับผมได้ทำโหมด team death ไปนะฮะ ก็ต้องมาต่อกันเลยกับโหมดคอนเทนเนอร์นะฮะซึ่งความต่างของมันไม่มีแทบอะไรต่างกันเลย นี่ลุยอย่างเดียวครับผม เข้าได้หลายคนนะฮะแต่ตอนนี้ผมขอตัวตัวกับมันแป๊บนึงนะครับ แต่ให้อธิบายทุกคนทราบนะฮะว่า
มันแค้นตูมากเหรอ
แค้นมากเลย
ตบ
เออตอนเนี้ยทำมากเลยนะ
ตบ ใครเขาเขียน
โหมดเนี้ยนะฮะถ้าตัวตัวเนี่ยเหมาะมากครับด่านนี้ จริงฮะ ซึ่งความต่างมันไม่มีอะไรต่างจากทีมเลยครับก็ ทีมไหนมีคนน้อยกว่าก็ได้เปรียบนะฮะยิงแค่นั้นแหละ ซึ่งจะต่างกับทีมนี้ก็ตรงที่ว่าเวลาจะน้อยกว่าแล้วก็ดูข้างบนมุมด้านซ้ายนะฮะ จะเป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหมฮะใครได้สามแต้มก่อนก็ชนะกันไปนะครับ เรื่องของนี้ถึงสามารถเป็นเฉลยได้นะครับถ้าเกิด เอช พี หรือศูนย์เมื่อไหร่ เอ็ม เอช พี เออนั่นแหละหรือศูนย์เมื่อไหร่ครับก็จะตายนะฮะก็ตามสถานเกมไปนะฮะ
ตบ
แล้ว
สถานเกย์
นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะอธิบายเพิ่มเติมแล้ว นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในการแข่งขันรวมกันเลยนะครับผมกลับมาฮะกับผมล่ามในเกมนะฮะ
เอา
<coughs> ก็กลับมาแล้วนะฮะ นี่มันดูด้วยกันนะฮะสามคนนี้ครับเพื่อนผมหมดเลยครับไอเบสนะฮะแล้วก็ข้างหลัง
ยิงไม่ไม่
มือใหม่ฝึกเองนะเป็นน้องผมเองครับชื่อเพิ่มนะฮะกดเลยเอ้ยโอ้ยไอเบสไม่ช่วยโอ้
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอุ้ยเดี๋ยวตกอุ้ยเดี๋ยวตกตามไม่หลับ
ตกตามไม่ต้องตกตามก็ได้นะเอ้ยพี่เป็นไซบอร์ดนี่ว่าเอออย่าลืม
เออพี่ลาบเออพี่ลาบ
เออพี่พี่ก็ต้องทำ
ว่าใครว่าใครตัวฉีกเลย เฮ้ยพี่ลาบเฮ้ยพี่ลาบช่วยช่วยช่วยไฟบอกไฟบอก
สามัคคีสติสามัคคี
สมว่ากีใจส้นใจส้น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 
เฮ้ยตกไปแล้วโว้ยมีคนตกไปแล้ว
ใครวะใครวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
แองเจิลแองเจิล เฮ้ยตัวนี้มันรู้สึกมันจะเป็นเอเซนนี่หว่า ตัวที่ตัวที่ขายในช่วงโปรโมชั่นก่อนเข้าเอ่อกาลินา
เออเทพธิดาเทพธิดาแม่งโง่
มันจับจับตกเหวชอบทำเหวมาก
เออนั่นแหละตกแล้วตัวนึงเดี๋ยวเขาตัวนึงเดี๋ยวเขาขอสวยขอเรียกชื่อขอเรียกชื่อกล่อง
เออนั่นแหละตกแล้วขอสวย ขอเรียก
เทพธิดาแล้วเดี๋ยวเทพธิดาแล้ว
มานี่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 โอ้ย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 เอาเอา
ย้ำแม่งย้ำ ไอ้เบ๊ตกมาทำไม
มันเอามันเอา
ไอ้เพิ่มเมื่อกี้นี่มันทำอะไรได้วะ โอ้ยตกไปแล้ว
เฮ้อเฮ้อพี่ลาบไปด้วยพี่ลาบไปด้วย
โอ้
เอ้ย
จะมาทำไมบ่อยวะ
เอ้ย เออเทพธิดามันทำตกเดียวเลยนะเดียวเลยนะ
เออเทพธิดามันทำตก
ปล่อยไก่ไว้ตัวเดียวได้ไงวะเพื่อมันไปเดี๋ยวพี่จัดการไอ้นี่เองกุมารทอง
เออจากการเทพธิดาเทพธิดาให้ก่อน
เออจากการก่อน
นี่ไง ดูแกเนี่ยเฮ้ยกูเฮ้ยพี่จัดการไอ้เพิ่มพี่ช่วยเพิ่ม เอ้าไอ้เพิ่มมันตกไปเอง
เอาเอา อีกคนนึงตายแล้วตายแล้วอ้าวอ้าว
อีกคนนึง
ไม่ตาย
โอ้ถ้าเขาตกด้วยก็ตกด้วยก็
โอ้ถ้าเขา
รับไปสองลมหนึ่ง
โอเคพี่ลาบอ้าวโอเคพี่ลาบอ้าว
ยังไม่ตายอุ้ยจะโอเคหนาเนี่ย โดนฟ้าผ่านั่นกูว่าแล้วนั่นว่าแล้วว่าอู้มันเอาแล้ว สันดาสามัคคี
โอเคอีกตัวหนึ่งตายแล้วอีกตัวหนึ่งตายแล้ว
ตัวหนึ่งตายแล้วแล้วกูจะเป็นคนต่อไปเนี่ยทำไง
ไปแล้ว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 เออตุ๋ยเออตุ๋ยเอาเอา
เอ้ยจากพี่ตกแล้วตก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 ไปแล้ว เฮ้ยอ่ะนะฮะก็
เบสโดนเบสโดน
ขอเตือนนะฮะถ้าเกิดว่าตกเหวไปจะไม่เป็นเฉลยนะฮะ
เบส
เป็นวิธีเดียวที่สามารถฆ่าเฉลยได้นะครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
นะ แล้ว
เทพธิดาเวลเทพธิดาเวลยี่
นะฮะเมื่อ เมื่อเมื่อทีมเราครับโดนจับเป็นเฉลยหมดหรือไม่ก็ พ่ายแพ้หมดไปนะฮะก็จะถูกปรับแพ้ทันทีนะครับ ก็จะขอให้รับชมความเกรียนของผมต่อไปนะฮะ
เพิ่งเห็นว่ามีกาลีด้วยมีกาลีด้วย
เพิ่งเห็น
รู้เว้ยบอกไม่อยากให้เพิ่มเข้ามาในทีม แม่งตกเองตายเองตลอด
อ้าวอีกคนนึงไปอีกคนนึงไป
อ้าว
เออเดี๋ยวเขาขอ
โง่
อ้าว
เออเดี๋ยวเขาขออ้าว
ไปสองคนเลยรอบนี้
ไปสองคนเลยรอบนี้
เออระวังไอ้นางฟ้านะ
ใช่
น่ากลัวมาก
ใช่เราจัดการไอ้เราจัดการไอ้สองคนนี้ให้ออกก่อน
เดี๋ยวพี่ ขอถังให้ อ้าวมีคนตกไปแล้วอ่ะ
แล้วเขาจีบไปเนี่ยแหละไปเนี่ยแหละเอ้ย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 
ไอ้เวทไม่ทำนะ เฮ้ยเวทเวท มันโหดจริงๆมันมันไม่ธรรมดาพี่เสียลูกชิ้นน่ะ
พิเศษด้วยพิเศษด้วย
พี่เสียลูกชิ้นนี่ จริง
ดูทีมมันกระโดดมันกระโดดไม่โดดมันกระโดดไม่ขึ้น
ทีมันกระโดด โอ้ยมันอยู่ห่างๆแบบห่วง
โอ้ยมันอยู่ห่างๆแบบห่วงนั่น
เฮ้ย
นั่นเจาะพุงมันเต็มเลยตอนนี้เต็มเลยตอนนี้
เจาะพุงมัน
เริ่มถ้ามีสกายนะ
เออ
คอมที่มึงแหลก
เออ
คอมที่มึงแหลก คุยกันสองคนยังมีเสียงยังมีเสียงแหลกนะแต่ก็น่าจะแหลกอยู่
เอ้ย เอ้ย เออเนี่ยเขาอัพกันตกเอาไว้ตกเอาไว้
เออเนี่ยเขาอัพกัน
อืม
อัพกันตกอัพกันตกมันคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบ skill ในอะไร
skill อะไร
อ้าวอีกคนนึงตกไปเองคนนึงตกไป
อ้าวอีกคนนึง
เอ้ยเอ้ย
เองอีกอะ
เอ้ยเอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยช่วยอยู่ช่วยตกไปอยู่
โอ๊ย กูเป็นไซบอร์กนะอย่าลืมกูทำอะไรได้ตัวตัวไม่ไหวเลย
ถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มได้นะพี่ลาบเอ้ยลาบเอ้ย
การไปบอกได้บอกได้นะพี่ เอ้ยไม่ใช่ไอตัว
เอ้ยไม่ใช่ไอตัว
นางฟ้านางฟ้า จะโคตรนับถือจะโคตรนับถือ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วนางฟ้าเปิดบังไคด้วย
โอเคตัวหนึ่งไปแล้ว
โอเคตัวหนึ่งไปแล้ว
ตายยังไปอย่างนี้
มันไปคือมันตกเว้ย
มันไปคือมันตกเว้ย
ไปตาย
เฮ้ยไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยไปแล้วตัวหนึ่ง
ว้า
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเฮ้ยทีมเรายัง
เฮ้ยทีมเรายังเอ้ย
หาแน่น หาแน่นเอ้
ตาย
เอ้ยไป
ย
แล้ว
แล้ว
โอ้โหเป็นการร่วมสนุก
แล้ว แล้วได้โอกาสเอาคืน
ได้โอกาสเอาคืน
เอา
เอา
เออไม่ใช่เออไม่ใช่
โอ้ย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 โดนถีบ
โดน เออเดี๋ยวช่วย
เออเดี๋ยวช่วย
ให้มัน
จะตายว่ะ
ให้มัน
อ้าว
ไปเองอีก
ไปเองอีกกระปือ
ก็ปืน
นะครับผม นะฮะในโหมดนี้ก็ที่บอกไปนะครับมีห้ารอบด้วยกันนะฮะซึ่งใครได้สามแต้มก่อนก็เป็นชนะไปเลย โชว์ความเย็นโหดความสนุก รักเลย เอาแล้ว
อ่ะพี่รับนำไปก่อนเลย
อ่ะพี่รับนำไปก่อนเลย
นำ
เฮ้ยไอ้เพื่อนอยู่คน
นำ
กากมาก
เฮ้ยเขา
นี่ไงนางฟ้าไอ้เพิ่ม รู้แหละรู้แหละใครกัก
เฮ้ยเขาโดนลุมอยู่ตอนนี้
เฮ้ยเขาโดนลุมอยู่ตอนนี้
เออ เอ็น ยู ที มาช่วยหน่อยให้พี่รับสวยเจอไป
เออเอ็น ยูที มาช่วยหน่อยให้พี่รับสวยเจอไป
เฮ้ยไอ้เด็กจะตกกันได้ไหมเนี่ย อ้าว
เฮ้ย
ตกว่ะไอ้นางฟ้าจะ
เฮ้ย
เออทำไมไม่เออทำไมไม่ตก
พึ่งได้ พักกันเลย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้ยตกโอ้ยตกตกตก
ลื่นโอ้ยลื่น โอ้ยลื่น
มาเรามาตัวตัวนี้มาเอออ้าวเอออ้าว
มาเรามาตัวตัวนี้มา พี่โดดพี่ลาบหลอยพี่ลาบหลอย
พี่โดด เออเออโอ้โหพี่ลาบไปบอกโหดว่ะจริง
โอ้โหพี่ลาบไปบอกโหดว่ะจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอย่างที่
เฮ้ยโอ้ช่วยอยู่โอ้ช่วยอยู่
แต่ แต่ไม่เคยอ่าแบบไม่เคยช่วยเพื่อนเอาตัว
โอ้ยโอ้ยตกเลยตกเลย
อะไรนะ เห็นไหมพี่เป็นสมองที่กากหรือเปล่า
ไม่อะไม่อะรับเก่งเลยรับเก่งเลย
แล้วนางฟ้า
เขาจะไม่กลับไปที่ฐานมันขาด
เขาจะไม่กลับไปที่ฐานมันเด็ดขาด
โอ้ยโอ้ยชาวล็อก
โอ้ยโอ้ยชาวล็อกอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เมาแล้วเดี๋ยวมันก็เมาแล้วเดี๋ยวมันก็เอ้ยเมาตกไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เมาแล้วเมาตกไปแล้วตัวนึง แองเจ้าตกไปเจ้าตกไป
ไม่ได้มาไอ้เพิ่มมัน ช่วยร่างปีศาจ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เป็นบังใคร
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยพี่ดาบเอ็ง
เฮ้ยพี่ดาบเอ็ง
โอ้โห
กำลังจะตกแล้วมันกำลังจะตกแล้วมัน
โอ้โห กำลัง
เฮ้ย ไม่ช่วยมันเป็นศพว่ะ
เออจะตายแล้วตายแล้วเว้ยแองเจ้าตายแล้ว
เออจะตายแล้วตายแล้วเว้ยแองเจิลตายแล้ว
ตายดูด้วย
เออเออโอ้ยระวังมันจะช่วยระวังมัน
โอ้ยระวังมัน
เฮ้ยจะ
จะช่วยระวัง
จะช่วยระวัง
เป็นแฟนมาแล้วรู้จะไม่โหด
ช่วยระวัง โอ้ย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 
ไอ้เพิ่มมันหยิบของนางฟ้าทำไมวะ
เออมันหยิบมันก็เลยไม่กลัวมันก็เลยไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปช่วยนั่นไงไม่
เออมันหยิบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปช่วยนั่นไงไม่
เฉลย ช่วยเฉลยแล้วนะฮะ โอ้ยช่วยเฉลยแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันช่วยมันก็อยู่นิ่งนะ
เฮ้ยมันช่วยมันก็อยู่นิ่งนะ
ช่วยทำให้มันตกช่วยทำให้มันตก
ก็ ก็ตัดใจได้ไง
เฮ้ยพี่ลาบเขาขอเขาขอเขาขอ
เฮ้ยพี่ลาบเขาขอเขาขอเขาขอ
เออ
ไม่
เออ
โอเค
ไม่ตายว่ะเอาตาย
เขาถีบมันตกเองเมื่อกี้
เขาถีบมันตกเองเมื่อกี้
โอ้
ตบมือ
ไอ้เพิ่ม
ตบมือ
ก็ ทีมอ่อนเกินทีมอ่อนเกิน
ที่ไหนครับที่ไหนที่ไหน
สองทีมเราสองทีมเรา
ที่เราหรือเปล่า
เออเออ
ไม่รู้ แล้วแต่ว่านางฟ้าผมนะเอาเอาแลกกับเพิ่มได้นะ <laughs> เอาแลกกับเพิ่มได้
เอ้าเอ้า โซโลหมดอายุโซโลหมดอายุ
ยู
ซื้อดิ
ซื้อไม่ได้ตังค์อยู่แปดร้อย
ซื้อไม่ได้ตังค์อยู่แปดร้อย
เพื่อใช้ตัวอะไรก็ได้ตอนนี้ใช้ไปก่อน
เดี๋ยวตอนนี้ปีกไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นปีกไม่จำเป็น
เฮ้ยเร็วๆ
เอ็กเจ้าตามหลัง
เอ็กเจ้าตามหลัง
โอ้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 
ใช้ตัวอะไรวะ
ไอ้กุมารทองกุมารทอง
ไอ้
เออขอบคุณเออ
อย่างนี้
น้องเพิ่มก็ไม่โดนเพิ่มก็ไม่โดนใช่อ่ะพี่หลับ
อย่างนี้น้องเพิ่ม
ไอ้เพิ่มสู้กับคนกลางอยู่
อ่ะพี่หลับ สู้ไปนะสู้ไปนะ
ไอ้บ้าไอ้บอกสู้กับนางฟ้าไอ้โบ
ไอ้โบไอ้โบ มามา
เออ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เพิ่มโดนจับตกไปแล้ว แล้วขอไว้อะไรเพิ่มแล้วเอามาแล้ว
อู้พี่ลาบสองคนนี้ก็ไอ้สอง
อู้พี่ลาบ
อ่ามันจับ
คนนี้ก็เล่นเลยนะ
โดนจับตกไปแล้วไอ้เพิ่ม
เออนางฟ้ามันเอ้ยนางฟ้ามันจับตกอย่างเดียวเลย
เออนางฟ้ามันเอ้ยนางฟ้ามันจับตกเดียวเลย
ไอ้เวสพี่ช่วยไหมให้เพิ่มตายเถอะ
เฮ้ยจับแม่งเต้นลำ
เฮ้ยจับแม่งเต้นลำ
นะฮะท่านผู้ชมตัวนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
ทำไมเหยอะทำไมเหยอะ
ทิ้งเพื่อน
อย่าไปทำตามทำตามกัน
อย่าไป
เออช่วยอีกแล้วช่วยอีก
เออ
นี่
แล้ว
ทิ้งเพื่อนไอ้เพิ่มมันก็ยังสู้ต่อไป
เดี๋ยวไปสู้กัน
ถึกว่า
เออพี่เพิ่มแม่งถึกจริง
เออพี่เพิ่มแม่งถึกจริง
อุ้ยต่อยปิว
อุ้ยต่อยปิว
โอ้ยโอ้ยเอ้ยทำไมไอ้ตัวนี้
โอ้ยโอ้ยเอ้ยทำไมไอ้ตัวนี้ skill มันโหลดเร็ว
skill มันโหลดเร็วจัง
เอ้ยเวสเวสจะตายแล้วเวสจะตายแล้ว
จัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
ยิง support อยู่
เฮ้ยมี Gladiator ไม่โอ้ลืมไปแล้ว
อุ้ยมี Gladiator ไม่โอ้ลืมไปแล้ว
เฮ้ยแล้วมันก็ตาย
เนี่ย
เฮ้ยแล้วมันก็ตายด้วยนี่หว่า
ด้วยนี่หว่า
เจอแล้วอ่ะ
สังเวยไปหนึ่ง
สังเวยไปหนึ่ง
มันตายอีกหนึ่ง
มันตายอีกหนึ่งเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดู
แต่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูพี่เพิ่มกันดีกว่า
พี่เพิ่มกันดีกว่า อ่ะพี่เพิ่มตายแล้ว
อ่ะพี่เพิ่มตายแล้ว
ตายแล้ว
นายโดนลุมแล้วพี่ลาบ
นายโดนลุมแล้วพี่ลาบ
เฮ้ยตัวหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยตัวหนึ่ง
คุณเลือกพี่ดิ
เฮ้ยนางฟ้าใกล้มาแล้ว
เฮ้ยนางฟ้าใกล้มาแล้ว
เฮ้ยเพิ่มไม่ทำให้มันเลื่อนรถเลยเหรอวะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห โอ้โหแล้วไม่ฉลาดไม่ต่อยด้วย
โอ้โหแล้วไม่ฉลาดไม่ต่อยด้วย
แต่ตอนนั้นเน็ตค้าง โอ้ยโอ้ยโดนนางฟ้าแล้วโอ้ยโอ้ย
มันจะมา
มันจะมามันจะมา
มันจะมาเน็ตค้างเลยตอน
ค้างเลยตอนนี้
skill ไม่โหลด
เอารอบหน้าเอาใหม่ได้พี่ลาบ
เอา รอบหน้าเอาใหม่ได้พี่ลาบ
ก็คือนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราหนีคู่ต่อสู้นานๆนะฮะก็จะมีอาการเกิดขึ้นหลายๆอย่างเช่นอย่างเช่น skill ไม่โหลดกับวิ่งช้าลงนะฮะเป็นต้น นะครับผม
เออทำไมพี่ลาบไม่หนีอ่ะ
เออทำไมพี่ลาบไม่หนีอ่ะแล้วรอเวลาให้หมด
แล้วรอเวลาให้หมด
ไม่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  มันเสียศักดิ์ศรี
ไม่อยากโชว์กากว่างั้น
ไม่อยากโชว์กากว่างั้น
เออ
ต่อต่อ
ถามผู้ชมสิอยากให้โชว์กากว่ะถามผู้ชมสิ
อยากอยาก
ถามผู้ชมไม่ได้ถามแก
อยากวิ่งอยากวิ่ง
จะบอกว่าไม่อยากผมไม่อยากกาก
แหละแหละไม่เคยเห็นในชีวิตนี้เห็นในชีวิตเกมอะไรแล้วไม่เล่นเกมอะไรแล้วไม่กากเกม
แล้วก็เด็กไงเลเวลหกสิบเอง
เฮ้ยหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยหมดแล้วเว้ยเอาเลยเว้ย
เอาเลยเว้ยลาบเอาเลยเว้ย
เอาแล้วแหละ ไม่ปกติ
เฮ้ยอย่าไปยิงขู่มันงั้นนี่มันก็ไม่มาหรอกมันก็ไม่มาหรอก เฮ้ยวิลาบอีกรอบ
เฮ้ยวิลาบอีกรอบนึงอีกรอบ
อ้าวเฮ้ยไปจัดการ
เฮ้ยไปจัดการ
นางฟ้าก่อนก็ได้มั้ง
ไม่นางฟ้าอันตรายเอามาแล้ว
เลยหาเลย
แอนบอยแพ้
ไอ้ตบไป
ไอ้ตบไปไปตบ
อ่ะโอ้โหอ่ะโอ้โห ทีมแพ้
เชื่อแพ้
เชื่อชนะชนะมันต้องมีชนะ
มันต้องมีชนะ
โอ้ยอย่างนี้ปักปืนออกมาปักปืนออกมาแล้วยิงแล้วยิง
เอ้ย นะเว้ย เกือบเกือบ เอานะฮะเดี๋ยวผมทำสรุปให้ฟังนะครับเอาไว้เจอกันนะครับก็กลับมานะครับกับผม LarpMyGame นะฮะจะมาสรุปให้ฟังนะครับกับโหมด Poisoner นะฮะโหมด Poisoner เนี่ยเป็นโหมดที่สนุกมากนะฮะถ้าเล่นกับหลายๆคนและเป็นคนที่รู้จักนะฮะรู้จักและรู้ใจนะฮะก็เหมือนครั้งที่แล้วนะฮะสามัคคีลุยหมู่ครับชนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราผสมผสานกันเราก็จะเป็นที่หนึ่งได้นะครับผม ก็ มีมากแล้วนะฮะสรุปก็คือว่าใครได้สามห้าเอ้ยโอ้ยโทษทีอ่าฮะใครได้สามแต้มกับคนชนะไปนะฮะในแต่ละรอบนะฮะก็ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอ่ะหนึ่งครับแล้วเบสจะพูดเลยไหม
อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Why are we still killing time? Why are we still killing time? Why are we still killing time?